บลิซาร์ดเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ อีลูกเวนไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อยสิลูก แม่คะแม่จะให้หนูไปซื้อน้ำปลาตลอดไม่ได้นะคะ แต่มึงเป็นลูกกูนะ ใช่ นี่เด็กเปรตนี่ใช้ไปซื้อน้ำปลานี่ปลดตลอด อะไรกันไม่รู้ เฮ้ยงุดงิด แต่กระป๋อง ว้าว Overwatch ละ ไม่ตายผู้ชายไอ้เขินอะ
Hey, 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 Ali, where you going, girl?
เรียกคุยแม่งเอ้ย มีอะไรหรือคะ อย่าพูดห่างเหินกันอย่างนั้นสิมานี่เลย เรามาทำอะไรสนุกสนุกด้วยกันดีกว่านะนี่ เอาไม้ไปตีมัน ถ้าไม่ตีแล้วก็มันจะฟาดเธอ เอาเลยเอาเลยลองทำดูทำสิจะบอกให้แกทำยังไงล่ะ แต่หนูว่ามันผิดศีลธรรมนะคะ อ๋อ ศีลธรรมเหรอ ศีลธรรมจะช่วยให้เธอรอดจากไอ้นี่ไหมล่ะเอามาดิ โอ้เราต้องไปกันแล้วล่ะ มาเจอกันใหม่นะไอ้พวกโง่ ไม่นะกระเป๋าตังค์หนูไอ้นี่หนูจะซื้อน้ำปลายังไงเฮ้ยน้ำปลาแม่หนูต้องโดนตีแน่นอนเลยปีนก่อน เก็บเสียงตัวเอง แอบดูแป๊บ ตรงนี้ เฮ้ย ขอโทษจ้าอย่าทำฉัน เฮ้ย
Check that out.
ไปเช็คที่มีอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น ไว้ ไอ้พวกนี้ เฮ้ยแกแอบมาอู้งานเหรอโอ๊ย มันบ้าอะไรเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ถือบองแป๊บถือบองแป๊บเฮ้ย ออกมานะ ถ้าไม่ออกมากูจะฟาดเพื่อนกูอะ นี่ไงฟาดเพื่อนเหรอ เออ ฮึบนี่เอาไปก่อนไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ใช้ตัวแสดงแทน ฟาดครับ เดี๋ยวมึงคนเดียวแล้วล่ะ มาเลยนี่แน่ <laughs> เฮฟวี่มาชิงกัน ซึมฮ่าฮ่า จะมาเฮฟวงเฮฟวี่นี่เปิดโปรล็อกเป้าเอาไปกิน เฮ้ย อย่าอย่าทำผมไม่ปล่อยจะไปเถอะ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ปล่อยเหรอปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนั้นเหรอ ไม่อย่าทำหนู
นี่พวกเราเปลี่ยนเร็ว
จะหนีไปไหน
ไงเอาได้ไปกินนี่แน่เฮ้
เฮ้ย ไอ้นี่มันเล่นขี้โกง ประชาชนต้องมาก่อนอึ๊บ นี่ ฮึบ ไม่เป็นไรนะเด็กน้อย เออ เลือกตั้งครั้งหน้าอย่าลืมเลือกกูด้วย ไอ้พวกนี้ หนูขอโทษค่ะ เพราะน้ำปลาของแม่นะคะโอ๊ย น้ำปลาแม่งั้นเหรอ จริงๆน้ำปลาทิพรสก็อร่อยดีแต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อเอานี่ไป ของที่เธอทำหล่นไว้น่ะ ระวังแม่ตีด้วย
You're one of those heroes, aren't you?
ไม่ ฉันน่ะไม่ใช่ฮีโร่หรอกนะ
แต่คุณช่วยหนูซื้อน้ำปลานะคะ เฮ้ยเดี๋ยวลืม เฮ้ย ขโมย โปสเตอร์แป๊บนี่ขาดก็เอา
กลับมาช้านะอีลูกเวน
แม่คะ ฟีนิกซ์กับเฟิร์บออกไปเต้นเพลงไตเติ้ลค่ะเดี๋ยวคนละเรื่องอีเวน
จากนั้นเขาก็กลายเป็นตำนานแห่งน้ำปลาย่านสามขุม แม่งเอ้ยหาว่ากูเป็นฟีเนียสกับเฟิร์บ แถมให้กูไปเต้นเพลงไตเติ้ลอีกคิดได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยงอน Overwatch